ด่วน เอฟ ไอ วี บี เปิดเผยสถิติ การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง สาวไทยหนึ่งเดียวที่ติด สอง ท็อปสถิติ ทำเอา เอฟ ไอ วี บี ทึ่ง นั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีติดท็อปสกอร์อันดับ สาม ผู้ที่เสิร์ฟยอดเยี่ยม เสิร์ฟทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง ทำได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คะแนน และเธอยังติดท็อปสกอร์อันดับ หนึ่ง ผู้ที่รับเสิร์ฟยอดเยี่ยมมากที่สุด รับเสิร์ฟ สองร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง ได้มา หกสิบหก คะแนน หลังจากจบสัปดาห์ที่ สอง ทีมสาวไทยแข่งมาทั้งหมด แปด นัด ชนะ สอง นัด แพ้ หก นัด มีอยู่ ห้า คะแนน อยู่อันดับ สิบสาม ของตารางคะแนนเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสี่ และอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก มีคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ สองร้อยเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน สำหรับสัปดาห์ที่ สาม จะแข่งในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ไทยเจอกับตุรกีในเวลา สิบหก นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย วันที่ สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยทีมชาติไทยเจอบัลแกเรีย วันที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบหก นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยทีมชาติไทยพบทีมชาติโปแลนด์ วันที่ สิบหก มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทยทีมชาติไทยพบทีมชาติเยอรมนี เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ